สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ็ด Star Channel กับเกม uma musume pretty derby นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการแนะนำม้าสาวสายวิ่งสั้นผู้ที่จะมามอบความสดใสให้แก่ทุกคน Curren Chan นั่นเองนะครับ และสำหรับคนที่อยากจะทำการสนับสนุนช่องในตอนนี้นะฮะ ทางช่องเนี่ยได้ทำการเปิดให้สมัครสมาชิกแล้วนะครับผม ถ้าหากใครต้องการที่จะสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้นะครับ Curren Chan นั้นนะครับผมเป็นหนึ่งในม้าสายวิ่งสั้นที่มีอยู่ไม่มากในปัจจุบันนะครับผม ดังนั้นเนี่ยความสามารถของ Curren Chan นั้นเนี่ยจึงเรียกได้ว่าสำคัญต่อทีมในการ พี วี พี มากเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการเตรียมตัวที่จะนำ Curren Chan มาใช้งานนะฮะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องฝึก Curren Chan ให้จบ ยู อาร์ เอ Final ซะก่อนนะครับ ถึงจะนำมาใช้งานได้ และเพื่อเป็นการเตรียมตัวในการรับมือกับ Curren Chan เราก็จะมาดูกันนะครับว่าเราจะต้องทำการเตรียมอะไรกันบ้างนะครับ เราจะมาดูทางด้านค่าพลังต่างๆของ Curren Chan กันก่อนนะครับผม โดย Curren Chan นั้นนะฮะก็จะมีค่าการวิ่งสนามหญ้าเป็นระดับ เอ นะครับ มีค่าการวิ่งระยะใกล้เป็นระดับ เอ นะครับผม ส่วนทางด้านแผนการวิ่งเนี่ย Curren Chan นั้นจะมีแผนการวิ่งแบบม้าหนีเป็นระดับ บี แล้วก็จะมีแผนม้านำเป็นระดับ เอ นะครับ จากค่าความถนัดต่างๆนะฮะ เราก็จะสามารถเห็นได้ว่า Curren Chan นั้นนะครับผมเป็นม้าสายวิ่งสั้นแบบเต็มตัวเลยนะฮะ และสามารถที่จะทำการปรับเปลี่ยนแผนการวิ่งจากม้านำให้เป็นม้าหนีได้อีกด้วยนะครับ ส่วนทางด้านค่าการวิ่งระยะไมล์ของ Curren Chan นั้นเนี่ยเป็นระดับ ดี ใช่ไหมครับผม ซึ่งถ้าเกิดมองเผินๆแล้วเนี่ย Curren Chan นั้นนะฮะก็สามารถที่จะวิ่งในระยะไมล์ได้ด้วยนะครับผม แต่ว่านะครับผมเราจะมาดู mission ต่างๆที่ Curren Chan จะต้องพิชิตกันก่อนนะครับ โดย mission แรกนั้นนะครับผมก็ยังคงไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ mission ที่สองนะฮะจะให้เราทำการรวบรวมแฟนๆให้ครบ สามพัน คนนะครับ สำหรับใน mission ที่สามนะฮะก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะใกล้ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรครับ mission ที่สี่นะฮะก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะใกล้ หนึ่งพันสองร้อย เมตรครับ mission ที่ห้านะฮะก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะใกล้ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ต่อมาที่ mission ที่หกนะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะใกล้ หนึ่งพันสองร้อย เมตร mission ที่เจ็ดนะฮะก็ยังคงเป็นการแข่งขันวิ่งระยะใกล้ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ และ mission ที่ แปด ซึ่งเป็น mission สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันวิ่งระยะใกล้ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนะครับ จาก mission ทั้งหมดนั้นนะฮะก็จะเห็นได้ว่า Curren Chan นั้นนะครับผมจะมีการแข่งขันเป็นวิ่งระยะใกล้ทั้งหมดเลยนะครับโดยมีระยะทางในการวิ่งยาวที่สุดเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับผม ดังนั้นแล้วนะฮะจึงไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องไปทำให้ Curren Chan มีค่าการวิ่งระยะไมล์เป็นระดับ A นะครับผม เพราะเนื่องจากว่ากลุ่มวิ่งระยะไมล์นะฮะจะมีม้าที่อยู่ในกลุ่มนี้พอสมควรแล้วนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังมีม้าที่สามารถจะเอามาทดแทนกันได้เยอะอยู่แล้วนั่นเองนะครับผม ดังนั้นแล้วนะฮะแทนที่เราจะทำไปให้ค่าการวิ่งระยะไมล์ของ Curren Chan เป็นระดับ A เพื่อที่จะใช้ใน พี วี พี นะครับผมเราหันมาทำให้ค่าการวิ่งระยะใกล้เป็น S จะคุ้มค่ากว่านะครับ และด้วยความที่ว่า Curren Chan นะฮะเป็นม้าวิ่งสั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปเน้นค่า stamina มากนักนะครับผมแค่ทำการฝึกให้มีติดไว้สักประมาณราวๆสองร้อยก็เพียงพอแล้วนะครับ ดังนั้นนะฮะการฝึกเนี่ยเราก็จะเน้นมาทางค่า speed และ power แทนนะครับ ส่วนทางด้านการ์ด support ที่น่านำมาใช้งานกับ Curren Chan นั้นนะฮะก็จะเป็นการ์ดสาย speed และสาย power เป็นหลักนะครับ โดยการ์ดสาย speed ที่น่าใช้งานนี้ก็คือซากุระบักชินโอและก็บีโก้เปกัสซัสนะครับผมซึ่งทั้งสองใบนะฮะก็จะเป็นการ์ดสาย speed แล้วก็มี skill ที่เอาไว้ใช้งานในการวิ่งระยะใกล้อยู่มากมายเลยนะครับ ส่วนทางด้านการสาย power ที่น่าใช้นะฮะก็จะมีอย่างวอดก้าที่มี skill อัตราเร่งอยู่เยอะนะครับหรือว่าจะเป็นการ์ดโอกุริแคปที่มี skill ช่วยเหลือที่ไม่กำหนดระยะอยู่หลาย skill เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยนะครับ หากใครที่เล่นแผนการวิ่งแบบม้านำนะฮะการ์ดสาย speed ที่น่าสนใจก็คือการ์ด Event Special Week ที่มี skill สนับสนุนแผนการวิ่งแบบม้านำนะครับผม ส่วนทางด้านการ์ดสาย Power ที่ใช้สำหรับแผนม้านำที่อยากจะแนะนำเนี่ยก็คือ Nishino Flower ในระดับ เอส อาร์ นะครับ ซึ่งใบนี้เนี่ยจะมี skill อัตราเร่งในทางตรงให้ใช้งานถึงสอง skill นะครับผมแล้วก็จะมี skill สนับสนุนแผนการวิ่งแบบม้านำนั่นเองนะครับ และถ้าเกิดหากใครนะฮะที่ชอบเล่นสายม้าหนีนะครับผมการ์ดสาย speed ที่รองรับนะฮะก็จะมีตัวดีๆอย่างทวินเทอร์โบแล้วก็ไซเลนซ์ซูซูกะอยู่นะครับผม ส่วนทางด้านการ์ดสาย power สำหรับสายหนีนะครับผมก็จะมี Smart Falcon นะฮะซึ่งมี skill สนับสนุนแผนการวิ่งแบบม้าหนีนะครับผมหรือว่าจะเป็นการ์ด เอส อาร์ สายหนีอย่างมิโฮโนะบูบงก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งใบเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมเราก็จะมาดูทางด้าน skill ต่างๆที่ Curren Chan มีกันบ้างนะครับผม โดย skill แรกนั้นนะครับผมก็จะเป็น skill ประจำตัวนะฮะซึ่ง skill นี้เนี่ยจะทำงานในช่วงกลางของการแข่งขันนะครับผมหากเราใกล้ที่จะได้ตำแหน่งดีๆแล้วเนี่ยจะทำการแซงเพื่อยึดตำแหน่งนั่นเองนะครับ สกิลอันถัดมานะฮะก็จะเป็นสกิลกลุ่ม debuff โดยสกิลนี้นะฮะจะทำการส่งผลในช่วงท้ายของการแข่งขันนะครับผมโดยถ้าหากเราอยู่ทางด้านหน้าเนี่ยจะทำให้ม้าที่อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยมีมุมมองที่แคบลงนะครับ สกิลนี้นะฮะจะเป็นสกิลที่ทำการสนับสนุนแผนการวิ่งแบบม้านำนะครับ สำหรับสกิลอันถัดมานะฮะก็จะเป็น rare skill แล้วก็เป็นขั้นสูงกว่าของสกิลก่อนหน้านะครับผม โดยเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Curren Chan จนถึงเลเวลที่สามนะครับ สกิลอันนี้นะฮะก็จะเป็นสกิลที่จะทำการส่งผลในช่วงกลางของการแข่งขันนะครับ โดยทำให้ม้าของเราเนี่ยเตรียมตัวเพื่อที่จะทำการพุ่งเข้าเส้นชัยนะฮะสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลกลุ่มวิ่งระยะใกล้นะครับ สำหรับสกิลอันถัดมานะครับผมก็จะเป็นสกิล debuff นะฮะโดยจะทำการส่งผลในช่วงต้นของการแข่งขัน หากเราอยู่ทางด้านหน้านะครับผมก็จะทำให้ม้าที่อยู่ทางด้านหลังของเราเนี่ยหมดกำลังใจเล็กน้อยนะครับซึ่งสกิลนี้นะฮะก็จะเป็นสกิลกลุ่มวิ่งระยะใกล้นะครับผม สกิลอันถัดมานี้นะฮะก็จะเป็น rare skill แล้วก็เป็นสกิลขั้นสูงกว่าสกิลก่อนหน้านะครับผมโดยเราจะได้รับเนี่ยก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Curren Chan จนถึงเลเวลที่ห้านะครับ สำหรับสกิลอันนี้นะฮะก็จะเป็นสกิลที่จะทำการส่งผลเมื่อเข้าสู่ในช่วงกลางของการแข่งขันนะครับ โดยเมื่อเราทำการแซงคู่ต่อสู้เนี่ยก็จะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ และสำหรับสกิลอันสุดท้ายนะฮะจะส่งผลก็ต่อเมื่อเข้าสู่ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับผมจะสามารถทำการฉีกหนีออกมาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม สกิลนี้นะฮะจะทำการสนับสนุนแผนการวิ่งแบบม้านำนะครับและเราจะได้รับก็ต่อเมื่อเราทำการ Awake Curren Chan จนถึงเลเวลที่สี่นะครับ จากสกิลทั้งหมดนะครับผมเราก็จะสามารถเห็นได้ว่าสกิลส่วนใหญ่ของ Curren Chan นะฮะก็จะเป็นสกิลสำหรับการวิ่งระยะสั้นและทำการสนับสนุนแผนการวิ่งแบบม้านำนะครับ ดังนั้นนะครับผมถ้าจะเล่นแผนหนีนะฮะจะต้องทำการใช้สกิลจากการ์ด support แทนนะครับผมส่วนสกิล Best Up ที่เป็นสกิลที่จะช่วยเพิ่มความเร็วเมื่อทำการแซงคู่ต่อสู้ได้นั้นเนี่ยจะถือว่าเป็นสกิลคู่ใจของ Curren Chan เลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าสกิลนี้นะฮะจะทำงานพร้อมกับสกิลประจำตัวของ Curren Chan พอดีเลยนะครับ นอกจากนี้นะฮะ Curren Chan นั้นเนี่ยยังสามารถที่จะเล่นสาย debuff ได้อีกด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกการ์ด support คู่หูอย่างมาเวลัสซันเดย์แล้วก็สวิฟโทโชมาใช้งานได้ด้วยนะครับ Curren Chan นะฮะโดยรวมแล้วนะครับผมการฝึกก็จะคล้ายๆกับซากุระบักชินโอนะฮะตรงที่เราจะทำการเน้น speed ให้มากที่สุดนะครับผมและทำการฝึกค่า power ให้สูงๆเพื่อที่จะเร่งความเร็วให้ไวที่สุดนั่นเองนะครับ และสำหรับการฝึก Curren Chan เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะง่ายพอๆกับบักชินโออีกด้วยนะครับ แต่ว่า Curren Chan นั้นนะฮะสามารถที่จะเลือกเล่นได้ถึงสองสายนะครับนั่นก็คือสายวิ่งและก็สาย debuff นะฮะดังนั้นจึงค่อนข้างที่จะมีลูกเล่นมากกว่าบักชินโออยู่พอสมควรเลยนะครับ ครับก็หวังว่าไกด์นี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะทำการฝึก Curren Chan กันนะครับผม ก่อนจากกันเนี่ยหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง อีกทั้งยังสามารถติดตามข่าวสารต่างๆและพูดคุยผ่านทาง Facebook ได้อีกด้วยนะครับ และสำหรับในวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ